เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนรอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
โอ้ ตรงนี้นี่โอ้นี่นี่นี่
โอ้หนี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 โอ้หนีหนีตายแล้วตายแล้วตายแล้วตรงอยู่ตรงนั้น
มันอยู่ตรงนั้น เฮ้ยฉันก็ได้ยินเสียงบันนี่ด้วยดินะ
อยู่ตรงนั้นเธอคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้ฉันรู้ไว้เลยว่าคิดถึงหมดหัวใจ
เฮ้ย เจ้า
หนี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 โอ้โห
ปีศาจโชโคโคชูชูอะไรมันชื่อตัวอะไรน่ะ
ชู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 ชาลี
ชูชูชาลีโอ้ว่าแต่บันนี่เธออ้ยู่ไหนเนี่
โอ มันวิ่งอยู่บนหัวฉันเต็มไปหมดเลยนะชายเกิลโอ้มันมาหลายตัวทำยังไงดีถึงจะสลัดมันหนีไปได้เราต้องวิ่งออกทางออกไปจนถึงทางสุดท้ายแห่งปลายความฝันโอ้ให้ตายเถอะมันเหมือนการวิ่งหนีปัญหาเลยแต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือการหนี
ย
Choo Choo Charles แต่ว่าบันนี่กำลังจะวิ่งหนีมันเพราะบันนี่ไม่อยากจะเจอปัญหาสิ่งที่บันนี่จะพบเจอในที่สุดนั่นก็คือปลายทาง
ฉันก็จะไปปลายทาง
ว้าย้
เฮ ยบันนี่
ชูชูมาแล้ว
เธอ โอ้โอ้เธอโดน Choo Choo Charles จัดการแล้วเหรอเฮ้ย มันอยู่บนหัวฉันเหมือนกันน่ะ โอ้โอ้ ฉันก็จะรีบวิ่งไป หวังว่า Choo Choo Charles จะมองไม่เห็นชายเกิลนะมันเหมือนจะวาบได้ด้วยนะ โอ้ย ไปก่อนไปก่อนเฮ้ย Choo Choo Charles
นี่ชายเกิลฉันรู้สึกไม่ค่อยมีความหวังเลยน่ะ
มันไม่มีความหวังเพราะว่ามันมีไอ้เจ้าตัวนั้นรออยู่ที่ปลายทางยังไงล่ะโอ้โอ้ไม่ใช่แค่ปลายทาง
ไม่ใช่นะชายเกิลเพราะว่า คนที่ดูพวกเราอยู่ไม่ค่อยได้ให้กำลังใจเราเท่าที่ควรเลยน่ะ
โอ้จะว่าไป
วันนี้รู้สึกท้อแท้มากที่จะวิ่งหนีสุดท้ายแล้วเราก็ ต้อง รอคอยความหวังสุดท้ายที่ปลายอุโมงค์เอ๊ะวันนี้พูดอะไร
โอ้ มันใช่ก็
บันนี่เสียใจมากเลยรู้ไหมที่บันนี่ไม่มีความหวังคนเราจะเดินต่อไปได้ก็ด้วยความหวังและกำลังใจ ฉะนั้นแล้วบันนี่ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยได้ไหมน่า
ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้ชายเกิลกับบันนี่หน่อยนะ
ใช่แล้วน่า นี่สิ้นเดือนนี้เราจะสุ่มของรางวัลก็คือมือถือให้เดือนละ1เครื่องนะ
โอเคใช่เลยชายเกิลอยากได้บ้างนะต้องทำยังไง
โอ้ยก็แค่คอมเมนต์มาให้กำลังใจเราแล้วกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวเชคก็ไปทำเลยนะทุกคนเชคก็ขอกำลังใจหน่อยช่วงนี้กำลังใจถดถอยนะ
กำลังใจ จากใครนะ
เย้ย
ไม่ต้องมาพูด
เย้ ยหนีดีกว่า
ฟื้นแล้ววิ่งเลยย่าวันนี้วิ่งแล้ว
กำลังใจมาแล้ว
อยู่กำลังใจก็มาเฉยน่ะงงมากเลยจ้ะแม่จ๋า
ทำไมวิ่งก็ไม่รอด
ปั๊บปั๊บ
เอ๊ะวิ่งก็ไม่รอดหรือเปล่า
ไม่รู้เอ๊ะแต่มันมีแค่2ตัวเราว้าวกระโดดแบบบันนี
โอ้เธอกระโดด่ไปไหนแล้วว้าว ไกลมาก
ชายก็กระโดดแบบชายเกิลบ้างดิ
โอ้ฉันก็จะกระโดดแบบชายเกิ
ชายเกิลกระโดดแบบชายเกิลนะ3
ล
2 1กระโดดแบบชายเกิล
เย้
ทำไมไม่ไกลเลยชายเกิลข้างหลังนะ
เย้ย หลบแป๊บแพ้ฉันก็หลบในซอกเฮ้ยมันมาแล้วมันวาร์ปได้บันนี่
กระโดดแบบบันนี่กระโดดแบบบันนี่กระโดดแบบบันนี่ กระโดดแบบบันนี่ถ้า บันนี่ไม่สนใจหรอกเพราะบันนี่จะไปที่หอคอยคนเดียว
เฮ้ย Choo Choo Charles นะ ตลอดมากเลยนะเป็นรถไฟอาบเลือดนะ
ไฟหับเลือดเหรอ
รถไฟผีอาบเลือด
มันดูน่ากลัวมากเลยนะจากที่ฟังชายเกิลมาเนี่ย
ยุย ยุยรถไฟผีอาบเลือดมันพยายามตามชายเกิล
โอ้ยตายแล้วชายเกิลเดี๋ยวบันนี่จะเคลี้ยงระเบิดลงไปให้รีบมาเดินมาใกล้ๆบันนี่เร็ว
ยุยมันอยู่บนหัวชายเกิลเยอะมากเลยนะโอ้ตันตัน
บันนี่เตรียมระเบิดแล้วชายเกิลวิ่งมา
ตันตันตัน
ฮึชับกระโดด
โอ้ตันตันตัน ฉันออกจากตรงนี้ไม่ได้
ชายเกิลอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้ยฉันก็จะอยู่ตรงนี้อะโอเค
บันนี่อยู่บนหัวชายเกิลแล้วเคลี้ยงระเบิดลงไป
ฉันก็เห็นแล้ว จัดการ Choo Choo Charles เล
บึ้ม
ยย้าย ว้าว เยอะอ้าวเมื่อกี้ที่ฉันเห็นมันร่วงลงมาอีกหนึ่งก็คือ เธอนั่นเองโอ้ร่างบันนี่ไปอยู่ไหนแล้วน่ะ ฉันจะไปตามหาร่างเธอ ร่างบันนี่โอ้ no บันนี่เธอพยายามช่วยชีวิตฉันจนเธอชีวิตหาไม่ ฉันจะเอาตัวรอดต่อให้เธอเองโอ้โอ้ ฟื้นไหวไหม
ชายเกิล
ฟื้นไหวไหม
ข้างบนน่ะ
โอ้บันนี่เราฆ่ สองแล้วมันแพร่พันธุ์มาอีกเต็มเลย
วิ่ง
วิ่ง โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยนะโอ้ยเยอะขนาดนี้ เราจะเอาตัวรอดได้ยังไงกันน่ะ
ชายเกิลเธอต้องหนีหนีไม่งั้นมันจะตามไปสับเธอน่ะ
โอ้ยเจ้า Choo Choo Charles รถไฟอาบเลือดสุดหลอน
มีตัวหนึ่งมันวิ่งแบบต๊อกติ๊กตุ๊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 กติ๊กใหญ่เลย ชายเกิลระวัง
ฉันกำลังจะถึงอุโมงค์แล้วไม่ใช่อุโมงค์หอคอยต่างหากยายจะรอดจะยังไง
โอ้มันลงไปตามเธอแล้ว ไม่รอด ไม่เหลือ
โอ้ตกลงมาอีกหนึ่ง เย
โอ้ยต้กลงมาอีกสอง
ยสภาพ
สภาพชายเกิลระวัง
เอ้ยตกลงมาแบบนี้
บันนี่อยู่ข้างล่าง บันนี่อยู่ข้างล่างอ่ะชอบชอบ
ฉันลงมาข้างล่างแล้ว
อ้า
อ้าว เธอตกลงมาปุ๊บโดนจัดการปั๊บให้ตายเถอะเธอร่างเธอโอ้โอม เฮ้หายไปจากสารระบบร่างเธอหายไปแล้ว
บันนี่เกิดมาอีกแล้ว
เย้ยมันพยายามมากเลยที่จะจัดการฉัน
ใช่ ฉันก็พยายามฉันพยายามมานานมันถึงเวลาในสิ่งที่เธอต้องการ
<laughs>
โอ้มันดักหน้าประตูเลยบันนี่จะวิ่งพับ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 เข้าประตูโอ้บันนี่รอด
โอ้เธอเห็นหรือเปล่าว่ามันอยู่ไหน
อยู่เต็มไปหมดเลยชายเกิล
มันกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ตรงฉันน่ะ
เฮ้ย บนหอคอยก็มีนะ
เย้ย เย้ย
ไม่ได้การละอย่างนี้บันนี่ต้องทิ้งระเบิดเข้าไปสักลูกเพื่อจัดการ
หลอน
ฮึบ
จัดหลอนสุด
แล้วบันนี่ก็วิ่ง
เธอทิ้งระเบิดตรงไหนเย้ย
อ้า ยแล้วระเบิดมันก็กลิ้งมาใส่บันนี่ทำไมเนี่ย
เธอมันไม่เป็นอะไรเลยยกเว้นเธอโอ้มันพยายามจะกัดกินฉันแต่ว่าฉันอยู่ข้างล่างมันก็เลยทำอะไรฉันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
บันนี่เกิดมาอีกแล้วอยู่บนหอคอยชายเกิล
เฮ้ยนี่เธอดูสิมันป้วนเปี้ยนอยู่แถวฉันเต็มเลย
บันนี่เขวี้ยงระเบิดลงไปแล้วนะ
เธอโยนลงมาตรงใกล้ๆฉันเล
บึ้มสิบึ้ม
ย <laughs> ฉันเป็นตัวรอให้เอง
นี่เดี๋ยวบันนี่เขวี้ยงไปอีกลูกชายเกิลเป็นตัวรอดนะ
เอ๊ะฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้เย้
บึ้ม
ย <laughs> ฉันเป็นตัวรอให้แล้วฉันเป็นตัวรอให้แล้วเฮ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อีกลูกไหมอีกลูกอีกลูกนี่แน่
เฮ้ย ปุ้ม
หมดแล้วหมดแมป
เสร็จสับเรารอดแน่เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปนะบันนี่
ได้เลยในที่สุดเราก็รอด นี่ game master เรารอดแล้วเราต้องได้อะไรสักอย่างหรือเปล่านะ
เย้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
เฮ้ยได้อะไรนะ ได้อะไรนะ
อะไรโอ้อะไรน่ะ
โว้วนี่มัน ภูเขาที่ไต่ออกไปสู่ข้างบน
โอ้
อ้าวชายเกิลเธอโดนอะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นภูเขาไฟหรือเปล่า
เออจริงด้วยแฮะ แบบนี้ไม่เอานะ โอ้ชายเกิลนั่นมันลังตัวอะไรนะ
โอ้
นั่นมันลังชูชูนี่
นั่นมันจริงๆด้วยรังชูชูชาลี
โอ้ game master หลอกเราแล้วนะไหนบอกว่าจะช่วยเราไงในเมื่อเราจัดการมันหมด
ส่งรังมันมาเลยแบบนี้ใช้ก็ว่าไม่น่าจะรอดนะ
ใช่ตอนนี้บันนี่เกิดใหม่ก็ไม่รอดนะเพราะมัน warp มาฟุบฟับฟุบฟับใหญ่เลยโอ้ตายแล้วชายเกิลเราวิ่งก็ไม่รอดแล้วไป
ไปอีก เราต้องไปอีกฟากฝั่งของนำ
ภาค้ฝั่งของน้ำกัน
เร็ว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 อีกฟากฝั่งของน้ำยุ้ย
ชายเกิลเอาให้รอดนะ
ว่ายน้ำได้
ใช่ยอมก็ได้บันนี่ไม่วิ่งต่อแล้ว
มันกำลังเดินกลับบ้านของมันน่ะ
นั่นนะสิ นั่นมันลังชูชูชาลี